สวัสดี User N X ทุกท่านนะครับ พวกเราบริษัท Hitachi Sunway Information System นะครับ วันนี้เรามานำเสนอฟีเจอร์การใช้ N X Mold Design โดยที่ไม่ต้องติดตั้งหรือว่า Download การใช้ซอฟต์แวร์ฟรี สามสิบ วันนะครับ เพียงแค่ท่านได้ข้อมูลจากทางบริษัท Hitachi Sunway นะครับ เราจะส่งไปให้ User ทุกท่านคลิกเข้าไปที่ทดลองใช้งานนะครับ โปรแกรมก็จะสวิปเข้าสู่ในส่วนของ Internet Explorer ของทางค่าย Siemens นะครับ Get Start Now นะครับ เมื่อเข้าไปเสร็จจะเจอคำสั่งที่เขียนว่า Let's get start trial have moved นะครับ This trial have moved to new location คลิกเข้าไปนะครับเมื่อคลิกเข้าไปเสร็จก็จะสู่ในส่วนของการ Register ให้ท่านกรอกชื่อนามสกุล อีเมล Password Phone Company Choose Country แล้วกดไปที่ Start My Free Trial นะครับ ก็จะเป็นการ Register นะครับ เมื่อ Register เสร็จเรียบร้อย กลับเข้าไปที่อีเมลของท่านที่ทำการสมัครนะครับ ก็จะได้ข้อมูลจาก Siemens Digital Industry Software นะครับ กดเข้าไปที่ Access นะครับ เมื่อกดเข้าไปเสร็จนะครับ ตัว Software N X นะครับ จะทำการ Launch Software Trial ให้เรากดไปที่ Start Here นะครับ โปรแกรมก็จะทำการ Activate Searching Starting แล้วก็ Configuring นะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ทำงานนะครับ อยู่ตรงไหนนะครับ สามารถที่จะใช้ตัว N X ฟรีเพียงแค่ปลายนิ้วนะครับ ไม่ต้องมีการติดตั้งนะครับ อ่า เครื่องก็จะทำการ activate สักครู่หนึ่ง ก็จะมีปุ่มสีเขียวคลิก Launch Software เข้าไป อ่า เมื่อกดเข้าไปเสร็จนะครับ จะเข้าสู่อีกหน้าต่างหนึ่งนะครับ โดยหน้าต่างนี้จะเป็นหน้าต่างของทาง Siemens เลยนะครับ ก็จะมีไอคอนตัว N X อยู่นะครับ อ่า Connect เข้าไป รอสักครู่หนึ่งครับ อ่า Start เข้าสู่ N X Mold Design Welcome นะครับ จะเจอไอคอน N X แล้วก็จะเป็น Pop up ขึ้นมา Welcome to N X Mold Design Trial ท่านจะมีเวลาในการใช้ซอฟต์แวร์ตัวนี้ สามสิบ วันนะครับ ยังไงก็ตามนะครับ ทาง User สามารถติดต่อมาทาง Hitachi Sunway Information ได้นะครับ ทางเรามีความยินดีที่จะนำเสนอโซลูชันแล้วก็อัปเดตเทคโนโลยีต่างๆ จากทาง Siemens นะครับ ก็ในวันนี้ขอบคุณมากที่ได้รับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดี User N X ทุกท่านนะครับ พวกเราบริษัท Hitachi Sunway Information System นะครับ วันนี้เรามานำเสนอฟีเจอร์การใช้ N X Modify โดยที่ไม่ต้องติดตั้งหรือว่า Download การใช้ซอฟต์แวร์ Free สามสิบ วันนะครับ เพียงแค่ท่านได้ข้อมูลจากทางบริษัท Hitachi Sunway นะครับ เราจะส่งไปให้ User ทุกท่านคลิกเข้าไปที่ทดลองใช้งานนะครับ โปรแกรมก็จะสวิปเข้าสู่ในส่วนของ Internet Explorer ของทางค่าย Siemens นะครับ Get Start Now นะครับ เมื่อเข้าไปเสร็จจะเจอคำสั่งที่เขียนว่า Let's get start trial have moved นะครับ This trial have moved to new location คลิกเข้าไปนะครับ อ่าเมื่อคลิกเข้าไปเสร็จก็จะสู่ในส่วนของการ Register ให้ท่านกรอกชื่อนามสกุล อีเมล Password Phone Company Choose Country แล้วกดไปที่ Start My Free Trial นะครับ ก็จะเป็นการ Register นะครับ เมื่อ Register เสร็จเรียบร้อย กลับเข้าไปที่อีเมลของท่านที่ทำการสมัครนะครับ ก็จะได้ข้อมูลจาก Siemens Digital Industry Software นะครับ กดเข้าไปที่ Access นะครับ เมื่อกดเข้าไปเสร็จนะครับ ตัว Software N X นะครับ จะทำการ Launch Software Trial ให้เรากดไปที่ Start Here นะครับ โปรแกรมก็จะทำการ Activate Searching Starting แล้วก็ Configuring นะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ทำงานนะครับ อยู่ตรงไหนนะครับ สามารถที่จะใช้ตัว N X Free เพียงแค่ปลายนิ้วนะครับ ไม่ต้องมีการติดตั้งนะครับ อ่า เครื่องก็จะทำการ activate สักครู่หนึ่ง ก็จะมีปุ่มสีเขียวคลิก Launch Software เข้าไป อ่า เมื่อกดเข้าไปเสร็จนะครับ จะเข้าสู่อีกหน้าต่างหนึ่งนะครับ โดยหน้าต่างนี้จะเป็นหน้าต่างของทาง Siemens เลยนะครับ ก็จะมีไอคอนตัว N X อยู่นะครับ อ่า Connect เข้าไป รอสักครู่หนึ่งครับ อ่า Start เข้าสู่ N X Mode Design Welcome นะครับ จะเจอไอคอน N X แล้วก็จะเป็น Pop up ขึ้นมา Welcome to N X Mode Design Trial ท่านจะมีเวลาในการใช้ซอฟต์แวร์ตัวนี้ สามสิบ วันนะครับ ยังไงก็ตามนะครับ ทาง User สามารถติดต่อมาทาง Hitachi Sunway Information ได้นะครับ ทางเรามีความยินดีที่จะนำเสนอโซลูชันแล้วก็อัปเดตเทคโนโลยีต่างๆ จากทาง Siemens นะครับ ก็ในวันนี้ขอบคุณมากที่ได้รับชมนะครับ ขอบคุณครับ